สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลัดดาชาแนลนะคะ เช้าวันที่ สามสิบ วันอาทิตย์ค่ะ มาประเดิมกันที่แนวทางแรกนะคะ อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลค่ะ แนวทางนี้แอดเอามาวนให้อีกนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ เจ็ดเก้า ตัวกลับนะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก นะคะหากชื่นชอบหรือตรงกับใจก็จดไว้นะคะท่านผู้ชม พอใกล้เข้ามาแล้วค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เก่งนะคะ ชุดสามตัวค่ะ หกสามศูนย์ สามแปดศูนย์ แปดสามหก ค่ะ ชุดสองตัว สามศูนย์ หกศูนย์ สามหก สามแปด และหกแปด นะคะอาจารย์เก่งกระทุ่มแบนให้งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกสี่ ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม หากตรงใจหรือชื่นชอบก็จัดเลยค่ะ ต่อกันยาวไปเลยนะคะ ตัวเลขที่วินค่ะสอง สาม เจ็ด แปด ชุดสองตัวนะคะ สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด แปด เสียวนัวนัวเม็ดเดียวที่ สอง แปด นะคะ สายรูด แปด สอง สาม เจ็ด สาม เจ็ด แปด สอง สาม แปด เจ็ด สอง แปด โชคดีรวยๆปังๆนะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะตามต่อกันที่โค้งสุดท้ายแอดพัชรานะคะ ชุดสามตัวค่ะ ศูนย์ สาม แปด สองตัวนะคะ สาม แปด บนให้วิ่งที่สามค่ะ ล่างให้วิ่งที่เก้า สาม เก้า และห้า เก้า ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ ตามต่อกันที่สิบเลขดังขายดีนะคะ สี่สาม ห้าสาม แปดเก้า ห้าเก้า สองเก้า สองแปด สองหก สี่แปด หนึ่งห้า สี่ห้า นะคะ ชนที่ หนึ่งห้า นะคะ ตามต่อที่อาจารย์กุยเซาะกาวนะคะ ชุดสามตัวอันนี้แอดเอามาวนให้อีกนะคะ สามเจ็ดสาม เจ็ดสามสาม เก้าสามเจ็ด เก้าสามหก สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าห้าสาม บนนะคะ เจ็ดสาม สามสาม สามเจ็ด สามหก เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง ล่างค่ะ ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก และ สามสี่ นะคะ ของอาจารย์กุยซ้อกาวยังไม่หลุดนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็เลยเอามาวนให้อีกรอบค่ะ กลัวท่านผู้ชมลืมนะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ ตามต่อกันที่แนวทางรัฐบาลชุดเต็มของพี่ควายคนโก้นะคะ รัฐบาลไทยให้เด่นที่สองค่ะ สองห้า สองเก้า ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ค่ะ ชุดสามตัวนะคะ สองหนึ่งหก สามสองห้า แปดเก้าหก เน้นเน้นที่ ห้าสองเก้า ค่ะ ตามต่อกันที่พระธุดงค์นะคะ ชุดสามตัวค่ะ แปดหนึ่งหก สองตัวนะคะ ศูนย์ห้า สี่หก และ เจ็ดสาม ค่ะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ควายนำโชคนะคะ บนและล่างสูตรใหม่ค่ะ ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าหก เก้าแปด นะคะ สี่หางด้วยกันค่ะ แนวทางการเสี่ยงโชคค่ะ ตามต่อกันที่แอดทะเลใจนะคะ วิ่งรูดที่ เก้า และ ศูนย์ ค่ะ ชุดสามตัวค่ะ ห้าเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ สามเจ็ดห้า สามเก้าห้า เน้นๆที่ เก้าศูนย์ เก้าห้า และ เจ็ดห้า ค่ะ ตัวกันนะคะ สามศูนย์ ห้าศูนย์ และ เจ็ดสาม ค่ะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางแอดหนูดีนะคะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งมิถุนาหกสี่ วิ่งบนและล่าง ห้า และ แปด ค่ะ ชุดสามตัวค่ะ ห้าแปดสาม เก้าสามห้า สองห้าสาม เจ็ดห้าหก สองตัวบนล่างนะคะ แปดสาม สามห้า สามสอง ห้าหก ไม่มีใครซื้อ หกเจ็ด เลยเหรอ ชุดสามตัวค่ะ สองหกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหก นะคะ มาแน่ๆค่ะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ ตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ยอดนะคะ บินไทยสูตรหนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่นะคะ สองหก สามหก สองเจ็ด หนึ่งหก สองห้า ห้าหก สองเก้า ห้าเก้า ค่ะ สามตัวนะคะ หกศูนย์สาม ห้าสามสอง สองเจ็ดห้า ค่ะ ตัวเน้นๆคือ สองหก นะคะ ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ยอดด้วยค่ะ ตามต่อกันที่กลางมหาเฮงนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนาหกสี่ค่ะ บนและล่างให้วิ่งที่สามนะคะ อาจมาครบบนและล่างนะคะ เลขที่วินค่ะ สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ชุดสามตัวค่ะ ห้า สาม แปด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ห้า สาม นะคะ สองตัวบนล่างค่ะ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า และ แปด เก้า นะคะ เน้นๆที่ สาม ห้า สาม แปด และ สาม เก้า ค่ะ ดับหนึ่งบนและล่างนะคะ ขอขอบคุณแนวทางแอดกลางมหาเฮงค่ะ มาต่อกันที่อาจารย์สุมาอี้นะคะ หวยรัฐบนนะคะ ให้เด่นที่ ศูนย์ และ สาม ค่ะ สามศูนย์ สามหก สามสอง ตัวเน้นนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งสอง ตัวรองค่ะ บนนะคะ ศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ สามหก ศูนย์ สามสอง นะคะ สามตัวเน้นๆค่ะ หก เก้าศูนย์ หก เก้าหก หก เก้าสอง นะคะ ส่วนตัวเลขที่วิน สาม ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง สอง นะคะ ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์สุมาอี้ด้วยค่ะ ตามต่อกันที่หวยสูตรโบราณนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ หนึ่งสี่ นะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ สามหก สามห้า สามสี่ สามเจ็ด สามศูนย์ ห้าสี่ สองเจ็ด สามตัวหางเดียวค่ะ หก สอง สาม นะคะ ขอขอบคุณแนวทางสูตรโบราณด้วยค่ะ เรามาปิดท้ายรายการกันที่แอดสายน้ำนะคะ ก็เข้ามาติดติดกันสามงวดแล้วนะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ วันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่ บนให้เด่นที่ห้าและแปดค่ะ ชุดสามตัวนะคะ แปดห้าสี่ แปดห้าเจ็ด แปดสี่เจ็ด สี่ห้าเจ็ด แปดสี่หนึ่ง แปดห้าหนึ่ง แปดสี่หก แปดห้าหก ชุดสองตัวบนนะคะ แปดห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ล่างให้เด่นที่สามและห้าค่ะ ห้าสาม เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า นะคะ แอดสายน้ำกลุ่มบ้านสร้างฝันค่ะ
ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะที่แบ่งปันแนวทางมาให้ทางช่อง และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมาค่ะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ